สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ก็นะคะวันนี้พามาดูบรรยากาศนะคะที่ เอ่อมีนะคะแขกหรือว่านักท่องเที่ยวนะคะ เขามาถวายนะคะ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นงานอะไรนะคะ เป็นการถวายผ้าป่านะคะของ การท่องเที่ยวนะคะนี่นะคะ ก็วันนี้เสาร์ห้าได้รับบทแต่เช้าเลยนะคะ ได้ไปรับแขกนะคะตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะคะ รับแขกแล้วก็รับนักท่องเที่ยว โอ้ มีดารามาด้วยนะคะ มีดารามาด้วยนะคะ ใช่ไหมนี่ หน้าตาเหมือนเต่าสมชาย <laughs> เหมือนเต่า เต่าอะไรเนี่ย <laughs> ลืมแล้ว เหมือนเหมือนแต่รู้สึกว่าเหมือนนะคะอ่านะคะ ตอนนี้เราดูพระเอกของเรานะคะว่าจะอยู่จะถึงไหนนะคะ วันนี้นะคะ พระเอกของเรานะคะ นี่นะคะ น่าจะอยู่ข้างหลังหรือเปล่านะคะ ต้องรอดู เพราะว่าขี่นักข่าวนะคะ นักข่าวนะคะ นี่นะคะ รอดูวันนี้เมื่อวานก็ได้รางวัลนะคะ จากคุณแม่จอยนะคะเนาะขอบพระคุณคุณแม่จอยอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับทริปทริปไอติมนะคะไอศครีมนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ แต่ตอนนี้จะรอดูนะคะ เดี๋ยวก่อน <laughs> จะรอดูนะคะ เดี๋ยว อยู่ตรงนี้แหละ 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 ยืนตรงๆยืนตรงๆ อ่า สวัสดีค่ะ
เฮ้ยขอบคุณครับที่ให้ด้วยผ่านกล้อง
<laughs> อ่านี่นะคะ นี่นะคะ มาดูบรรยากาศนะคะ นานๆทีนะคะ จะได้อัดคลิปแบบนี้ลงนะคะ ฝากทุกๆท่านนะคะ เข้ามาดูมาชมแล้วกดแชร์กดไลค์นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อควานก็เดินมาตอนนี้รอโอ้ยช้างเยอะ โอ้ช้างเยอะ ช้างเยอะ ถอยถอยถอย <laughs> โอ้นี่โอ้ได้มาเจอช้างสวยงามนะคะ ช้างสวยงามนะคะ นี่นะคะ มีแต่ช้างแต่งตัวสวยๆเลยนะคะ ทุกๆท่านจ๋าอือหือ ตอนไหนเสาห้าจะมาเนาะยังรอนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าผ้าป่านะคะผ้าป่าของนักท่องเที่ยวหรือว่าการท่องเที่ยวนะคะ แห่งประเทศไทยนะคะ ที่ทางวัดนะคะได้รับเอ่อโล่นะคะ โล่นะคะของวิถีวิถีคนวิถีช้างนะคะ เอ่อโล่เอ่อเกี่ยวกับการท่องเที่ยวห้าภาคหรือเปล่านี่อะไรประมาณนี้แหละหนูจำไม่ได้อะตอนนั้น ตอนนั้นหนูมาอยู่ ได้ถ่ายรูปอยู่ ได้ได้ถ่ายรูปหลายหลายรูปอยู่แต่ไม่ได้เอาลงนะ <laughs> นี่นะคะเอารอ อ๋อนี่พ่อจ๋าพ่อจ๋าอยู่ข้างหลังนะคะ อ่านะคะพ่อจ๋าอยู่ข้างหลังนะคะ นี่นะคะ โอ้ยนะคะ แต่งชุดกับแปลกประหลาดกว่าเขานะคะเนาะจะไปออกรบอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะคะ ตอนนี้นะคะ แต่งชุดก็แปลกประหลาดมากนะคะ อ๋อมีรถซาเล้งด้วยอ๋อรถซาเล้งเป็นกองกฐินนะคะ นี่นะคะพลายเสาห้าไม่ได้ใส่ขาไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ ไม่ได้ใส่ขาไม่ได้ใส่แบบยังไงอะ ไม่ได้ใส่ปลอกขานะคะทุกทุกท่านจ้ะ แต่งตัวไม่ครบชุดนะคะ ไม่ครบสูตรเลยนะคะเสาห้าอยู่หลังเพื่อนนะคะ น่าจะมีปลอกขาเนาะไม่มีปลอกงาก็น่าจะใส่ปลอกขานะคะ ให้ดูดีเนาะแม่แม่ <laughs> แต่ก็สวยอยู่นะคะ สวยอยู่นะคะทุกท่านจ้ะ สวยนะคะอ่าเราจะไปดูรอบๆนะคะ รอบๆนะคะ แป๊บๆนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นขบวนเริ่มต้นนะคะ จะเป็นขบวนนะคะ ที่จะเป็นป้ายนะคะเขาเรียกว่า เอ่อ เที่ยวชุมชน บนวิถีนะคะ ของบ้านหนองบัวนะคะ นี่นะคะ อ่านะคะ เป็น เป็น เป็นการที่แบบเขาประมูลนะคะ เป็นการที่แบบ เอ่อทำให้มีนักท่องเที่ยวนะคะ เข้ามาเที่ยวมาเยี่ยมชมนะคะ หมู่บ้านช้างบ้านตะกางนะคะ หรือเข้ามาที่วัดป่าอาเจียงนะคะนี่นะคะ เป็นเป็นการท่องเที่ยวนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เป็น มันจะเป็นการท่องเที่ยวแบบเชิงวิถีนะคะ เชิงวิถีแบบภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ ถ้าเข้ามาวัดป่าอาเจียงนะคะ จุดเด่นก็จะมีเอ่อนะคะศาลาช้างเอราวัณนะคะนี่นะคะ ที่มองไปก็มีแต่ช้างนะคะนี่เขาเรียกศาลาช้างเอราวัณนะคะ แล้วก็มีนะคะการทอผ้าไหมนะคะของนะคะ ชาวบ้านนะคะของบ้านหนองบัวนะคะ แล้วก็จะมีการละเล่นนะคะของบ้านหนองบัวนะคะ แล้วก็ แล้วก็จะมีเอ่อสุสานช้างนะคะ สุสานช้างนะคะของวัดป่าเจียงนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีการทำกระดาษสานะคะ การทำกระดาษสาจากมูลช้างนะคะนะคะ เพราะว่ามันมีหลาย ๆ อย่างนะคะนี่นะคะ มันจะเป็นภูมิปัญญานะคะของชาวบ้านนะคะนี่นะคะมันก็นะคะ ก็นะคะหลวงตานะคะ หรือพระอาจารย์นะคะ ทางวัดเนาะก็ได้จุดประกายขึ้นนะคะ นี่นะคะ แต่ทางบ้านหนองบัวเขาก็มีการละเล่นเนาะนี่นะคะ เป็นเชิงวิถีอยู่แล้วนะคะ วิถีคนวิถีทางนะคะ แต่รู้สึกว่าจะได้โล่รางวัลมามามาเยอะนะคะ ทางวัดนะคะ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนี่แหละนะคะ นี่นะคะ ส่วนมากนะคะ ทางวัดจะมีงานก็นะคะจะมีการสนับสนุนหลายๆอย่างนะคะ นี่นะคะ การท่องเที่ยวของประเทศไทยนะคะ คนก็เยอะช้างก็เยอะนะคะ ชาวช้างก็ให้ความร่วมมือนะคะ กับงานนี้เป็นจำนวนมากเลยนะคะ นี่นะคะ ดีใจนะคะ ดีใจมากๆนะคะ แม่ๆดีใจด้วยได้มาเห็นดาราได้มาเห็นผู้คนด้วย <laughs> นักข่าวมาหลายสำนักเลยนะคะ โอ้ดีใจนะคะ วันนี้ก็ได้แค่อัดคลิปให้ทุกๆท่านได้ดูนะคะ เพราะว่าไม่ได้ไลฟ์นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะอัดคลิปให้ทุกๆท่านได้ดูนะคะ ได้ชมนะคะ อันนี้ช้างก็เยอะนะคะ ช้างก็ไม่ต่ำกว่าสามสิบนะคะ ประมาณนี้แหละนะคะ น่าจะประมาณสามสิบเชือกนี่แหละนะคะ ไม่ต่ำนะคะ อ่า ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์นะคะ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ